เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นคือกิ่งไม้ใช่ไหมถ้าเห็นกิ่งไม้ใน Roblox นั่นหมายความว่านี่คือ map ปลดล็อกดาบกิ่งไม้ใน map นี้จะกลายไปถึงดาบอะไรเรามาดูกัน เริ่มต้นเขาเราไปตรงนู้นไปทำอะไรไปพัง breakable นะฮะโอ้ แนวเพชรซิมนี่ ไม่ใช่ยืนตีเฉยๆต้องตีอันนี้ด้วยที่พื้น ใช้กิ่งไม้ตีหัวใจที่พื้นเราได้หัวใจมาเก็บให้ได้200ให้ไปสู้กับ Noob King สู้กับ Noob King ที่เป็นบอสโอ้นายใช้ดาบนี่ มาเจอกันหน่อย ดาบสู้กับกิ่งไม้ นายแพ้กิ่งไม้ได้ยังไงเจ้า noob <laughs> นายดาบเป็นเหล็ก เราแค่กิ่งไม้ แต่เราอยู่สูงกว่าเราตีเข้าหน้าผากนาย ได้1 win ฮะเปลี่ยนจากดาบไม้กลายมาเป็นดาบของเจ้า noob เมื่อกี้ ขอบคุณมากครับสำหรับ tutorial ไม่บอกไม่รู้เลยครับ ไม่เคยเล่นแบบแนวอย่างนี้มาก่อนมีหีบสมบัติด้วยตรงนี้ เลือดเยอะขึ้น อ๋อมี item ด้วยเหรอโอ้หีบสมบัติ drop item ด้วย มันคือแบบผสมผสาน Pet Sim กับปลดล็อกดาบด้านขวามีอันนี้ด้วยฮะเป็นเลเวลหน้า UI ก็คล้ายๆนะ <laughs> ใช่ไหมหน้า UI ข้างล่างคล้ายๆ Pet Sim อยู่อันนี้คือที่เราต้องใช้โอ้โหหน้า UI ใช่เลยอ่ะ คือเหมือนเลย ใช้ไปอันนี้เพิ่มโชค แล้วก็มีดาบอันนี้เราใช้อยู่ โอเคแล้วก็อันนี้เป็น gift มี gift bag ด้วยให้มาเป็นน้ำยาใช้ไปเลยใช้ไปเลยน้ำยาเพิ่ม win ฮะเพิ่ม win 10% อันนี้น้ำยาเพิ่มอะไร เพิ่มหัวใจได้รับหัวใจมากขึ้นมีระดับด้วยนะ1 2 3เมื่อกี้ ส่วนอันนี้คือหนังสือโอ้โหมันคือใช่เลยครับ มีใส่หนังสือเพื่อเป็นอันนี้เป็น perk อันนี้เพิ่ม damage ให้ดาบตอนเก็บของอันนี้คือเพิ่ม damage ตอนสู้ ไม่เหมือนกัน โอเคครับอ่ะมา คนที่2เจอกันหน่อยเขาก็ทำดีนะ map ดูดีอยู่ นายคือ noob ที่เปลี่ยนสีมาเป็นตัวนี้ไม่ต้องมาเนียนเลยเจ้า noob นายก็ยังคงเป็น noob อยู่ ได้3 win โอเคทุกคนรู้ใช่ไหมฮะว่าถึงเวลาของใช่แล้วครับถึงเวลาของวิทยาศาสตร์ฮะ นี่คือแพ็คเริ่มต้น50 Robux จัดมาก่อนเลย แพ็ค starter ได้ item มา ได้เป็น egg มาใบหนึ่งส่วนอันนี้ Infinite Pack <laughs> เหมือนยันแพ็ค Robux คือเปิดมาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ตัวใหญ่เปิดสุ่มไปเรื่อยๆแล้วก็ mega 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 อันนี้คืออะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เปิดสัตว์เลี้ยงได้เป็น mega เอางี้ Robux มาก่อนเอา game pass ก่อน คูณ2 win มา650 Robux แพงอยู่นะแล้วก็ใส่ดาบ2มือ VIP นะครับใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้อีก2ตัว อันนี้ส่วนใหญ่เป็นเปิดสัตว์เลี้ยงเปิดสัตว์เลี้ยงข้ามไป super click เป็นการคลิกเร็วขึ้นในตอนสู้600 Robux มีอีกไหม อันนี้เปิดสัตว์เลี้ยง mega drop ของนะฮะ ข้ามไปข้ามไปมี gem ขายครับคือมันเหมือนมากๆ Forever Pack เนี่ยคือเราซื้อไปเรื่อยๆของที่จะให้เนี่ยคือจะสุ่ม สุ่มแล้วก็ของจะดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราซื้อไป แต่ปัญหาก็คือราคาจะเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ เมื่อกี้30กว่าอันนี้75เห็นไหม เห็นไหมราคามันจะเพิ่มขึ้นเราเปิดสักหน่อยแล้วกันเผื่อจะได้ตัวใหญ่อย่างน้อยๆก็มีพวกหนังสือพวก boost ให้โอ้แค่2อันเองเหรอ3อันฮะได้แค่3อัน75 Robux เปิดไปเรื่อยๆ150 Robux แล้วได้ดาบ ดาบอันนี้คูณ10ระยะดาบคือจะเป็นดาบที่มีพลังเท่ากับ 90% ของดาบที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่อ๋อแต่ว่าเพิ่มระยะให้10เพิ่มระยะในการตีให้10แต่ว่า damage เนี่ยคือจะแค่ 90% ของดาบที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่โอ้แล้วมันจะไปช่วยอะไรอย่างนี้ อีกสักนิดละกันมา งั้นก็ใช้ดาบที่ดีที่สุดไปไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหม ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องระยะเอามา โอ้โหมีแต่น้ำยา boost ตัวใหญ่ไม่น่าจะมีฮะโอ้ระบบคือมันเหมือนกันอะสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่เก็บพลังจากสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่เหมือนกระดาบเมื่อกี้คือเราต้องมีสัตว์เลี้ยงที่เก่งๆอยู่แล้วก่อน พอแล้วแค่นี้ เดี๋ยวใช้น้ำยา boost ให้หมดอันนี้รับรางวัลมาเคลมคูณ9หัวใจอ๋อคูณหัวใจให้ด้วย โอเค น้ำยาใช้ไปเลยฮะใช้ไปเลยโอ้ enchant ใส่ให้สัตว์เลี้ยงก็ยังมีครับเป็น enchant ที่แบบเอาไว้เพิ่ม perk ให้สัตว์เลี้ยง อันนี้คือเป็น arcade เป็นโทเค็นเอาไว้เล่นตู้เกมอ่ะเปิดอันนี้มา เปิด3เลย โอ้อ๋อต้องมาตีเหรอ what อือฮึอือฮึอือฮึนี่เป็นไง ได้อะไรบ้างไม่ซ้ำกันเลยฮะ3ตัวอันนี้คือใช้พลังจากสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดเลยเต็มที่อันนี้ใช้ 85% อันนี้ใช้ 95% คือตัวที่ดีที่สุดเนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่ได้6ตัวฮะ ก็คือเขาจะเก็บพลังมาใช่ไหม อ่ะไป หัวใจ 2,000 ได้ gem ได้หัวใจนะฮะเก็บมาเลยสู้กับอันนี้ได้แล้ว Jester Knight มา สองมือดาบสองมือซะ <laughs> เอาไว้ก่อน อัปเกรดดาบได้ด้วยหัวใจ หรือใช้ gem ในการเปิดตรงนี้ก็ได้เหรอแต่อันนี้ก็เหมือนกันเป็นดาบที่ไม่มีพลังของตัวเอง เก็บพลังจากดาบที่ดีที่สุดที่เรามีอยู่คือระบบอย่างนี้เนี่ยเราไม่สามารถข้ามไปไกลได้จากของที่เราซื้อมันช่วยได้แต่ว่าก็ต้องไปปลดล็อกดาบหรือว่าสัตว์เลี้ยงจากในโซนก่อนก็คือต้องมีสัตว์เลี้ยงจากตรงนี้ก่อนเพื่อเพิ่มพลังให้เรา uncommon แล้วสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็จะเป็นพลังให้กับเพื่อนๆของเขาทั้งหมด Dark Knight มา 75,000 สู้กันหน่อย ครับผมเขาใส่เกราะฮะแต่ผมตัวเปล่าถือดาบสองมือดาบผมสวยมาก ดาบผมสวยมากเย้62 win ส่วนตัวสุดท้ายเท่าไหร่ ตัวสุดท้าย 950,000 โอ้โหเพิ่งจะ 97,000 ให้เลือกเส้นทางเดินของเราคืออะไรเนี่ยเลือกเส้นทางเดินอ๋อใช้ gem มาอัปเกรดได้ อัปเกรดการเดินเร็วขึ้นครับผม แล้วก็อัปเกรดแม่เหล็กแล้วกันอันนี้ 6,000 อันนี้อีกช่องหนึ่งต้องใช้พรีเมียม29 Robux อันนี้คือแกว่งดาบเร็วขึ้น อย่างนั้นเราฟาร์ม win ก่อนดีกว่าครับแล้วก็มาเปิดสัตว์เลี้ยงตู้นี้135เพราะว่าสัตว์เลี้ยงคูณหัวใจ เราจะฟาร์มหัวใจได้เร็วขึ้นสู้ไป auto 200 กว่าเปิดมาตัวหนึ่ง Digester Dog Uncommon Damage ไม่ใช่ damage สิ คูณหัวใจ 6 นะฮะ อัปเกรดดาบก่อนดีไหม 380,000 อันนี้ 800 win ปลดล็อกเพิ่ม damage เพิ่มระยะด้วยปลดล็อกดาบก่อนดีกว่า โอเค 1,400 เรามาอัปเกรดตรงนี้ คือพลังนี้เนี่ยก็จะไปใส่ให้ดาบที่เราใส่อยู่ ใช่ไหม เราก็ต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ อ๋อ ใช้ 5,000 win ด้วยฮะ ไปโซนต่อไป สู้กับบอส แล้วก็ 5,000 win อู้ Legendary Prince Parrot Legendary คูณเท่าไหร่ คูณ 10 น่าจะสู้ได้ละมั้ง 500,000 เขาต้องการ 900,000 น่าจะได้แล้ว น่าจะได้แล้ว ใช่ไหม เกินครึ่งมาแล้วฮะ พอไหวอยู่ครับ พอไหวอยู่เบียดเบียดไป เบียดเบียดไป ได้ win เท่าไหร่ ได้ win 186 ได้ win 186 ต้องการ 5,000 <laughs> โอเค โอเค ฟาร์ม นี่ขนาดแค่โซนแรกนะ 5,000 เรียบร้อย ตีไปเลยครับ 5,000 win เรียบร้อย ผมขอยอมแพ้ เอ้ยทำไมเป็นสีดำอยู่ ชนะแล้วนะ โซนต่อไป ไปเลยไหมไปเลยครับ world ที่2นี่ มีอีกไหมมีอีกครับตรงนู้น มีเพื่อนสู้อยู่ ฟาร์มจากตรงนี้ได้เยอะไหมหัวใจก็ได้เยอะขึ้นมาหน่อยนึง ตรงนี้มีอะไรด้วย อัปเกรด Enchant โอ้มันมีระบบใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆฮะ แต่ละโซน Rebirth 1คือ Rebirth ได้ win เพิ่มอีก 100% ได้หัวใจเพิ่ม 100% trade ได้ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้อีกตัวหนึ่ง มี arcade ให้เล่นแล้วก็รับ gift ด้วย อ๋อมีตรงนี้อีก มี hoverboard มี craft ดาบเป็น golden มีเปิด auto ฮะชนะรับ win อีก 50 win เอาหัวใจดีกว่า เออ win ดีกว่า อ๋อเลือกได้อย่างละอันอย่างละอัน Mega gift bag gift bag มาต้องมาสุ่มอ๋อ rebirth ได้เลยครับผม ไปเริ่มใหม่อีกแล้วแต่น่าจะง่ายขึ้นเพราะว่าทุกอย่างเพิ่มมาอีก 100%ได้อะไรมาเพียบเลย อ๋อได้ตั๋วมา level token มาซื้อของตรงนี้ได้ level token อันนี้ใช้ 25,000 อันนี้เป็นน้ำยา เราได้มาแค่ 500 ยังซื้ออะไรไม่ได้ครับ ใส่สัตว์เลี้ยงได้ 7 ตัวตอนนี้ ส่วนน้ำยาใช้ไปเลย น้ำยาใช้ไปเลย โอเคมา ไปกลับโซนเมื่อกี้ โซนที่ 2กลับมายังโซนนี้ เราเปิดสัตว์เลี้ยงใช้ 8,000 อันนี้ใช้ 150,000สู้บอสตรงนี้ตัวแรก ต้องการหัวใจเท่าไหร่ ต้องโอ้8 ล้านแต่ก็ใกล้แล้ว <laughs> ตอนนี้ล้านหนึ่ง <laughs> อัปเกรดดาบตรงนี้ โอ้โห เป็นล้านเลยฮะ คือใช้หัวใจเนี่ยปลดล็อกช่องก่อน แล้วก็ใช้ win ปลดล็อกดาบนะฮะ2ขั้น ส่วนอันนี้คือดาบที่ไม่ได้มีพลังนะครับ เราต้องเก็บหัวใจให้ได้ 8 ล้านก่อน สู้กับตัวแรก แล้วก็เก็บ win มาเปิดสัตว์เลี้ยง โอ้ฟาร์มยากมากครับ ฟาร์มนานมาก เพิ่งจะได้อันแรกครับ สู้กับเอลฟ์ มา ดูสิได้ win เท่าไหร่ win เท่าไหร่ครับถึงพันไหม โอ้12,000เฮ้ย win เยอะอยู่ อ่ะ300,000เปิดได้2ตัว คูณเท่าไหร่ถึงหลักร้อยหรือยัง ถ้าถึงหลักร้อยเนี่ยพอโอเคอยู่นะ ถ้ายังหลักสิบ <laughs> มันน่าจะยากฮะ อ๋อ common โอ้ไม่พออีก common คูณเท่าไหร่ common คูณ <laughs> 28โอ้ มาตัวที่2มา win เท่าไหร่กอบลิน ได้ win 29,000แป๊บหนึ่งฮะเปลี่ยนหนังสือก่อนลืม เปลี่ยนหนังสือมาเป็นเพิ่ม win อันนี้หนังสือเพิ่ม damage ตอนสู้ แล้วก็หนังสือรับ win เพิ่มขึ้น winner เบอร์3อันนี้โอเคครับมาทำ damage เพิ่มขึ้นรับ win เพิ่มขึ้นกลายมาเป็น 31,000 1,600,000นะฮะ เราปลดล็อกดาบดูก่อนสักหน่อย ได้อันนี้ 21,000แล้วก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยงเพิ่ม ดูซิว่าจะช่วยได้แค่ไหน คือโซนมีน้อยไงมี2โซนพลังเลยเยอะ ฟาร์มยากเปลี่ยนก่อนครับเพิ่มโชคหน่อยเปลี่ยนหนังสือเป็นเพิ่มโชคเพิ่มโชคอันนี้เบอร์4แล้วก็เบอร์2โอ้ epic น้องหมา epic ตัวนี้ 8% ฮะ rare 3ตัวแล้ว ใช้กี่ตัวรวมเป็น golden โอ้ epic golden ครับไม่ต้องไปรวมแล้วฮะได้มาเลยมาเองเลยครับ golden เรียบร้อยโอ้โหได้มาอีก เราไม่ต้องไปรวมแล้วเพราะว่า <laughs> เรามีตัวนี้43เองเหรอนี่ขนาด golden นะ โอเคมา สู้อีกสักตัวหนึ่ง Willow the Witch มาเจอกันหน่อย ได้ win เท่าไหร่ 50,000ไหม win ชนะแน่นอนพลังเยอะกว่า 75,000ฮะ ให้ win เยอะมาก แต่ว่าก็จะฟาร์มถึงตัวนี้อีกนานเลย โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ